แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ประกันรายได้ข้าวนะคะ อัปเดตข้าวต่างชนิดแจ้งวันเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกัน จะได้เงินวันไหนเช็คได้ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ธกส.แจ้งค่ะกรณีชาวนาปลูกข้าวสองชนิดขึ้นไป แจ้งวันเก็บเกี่ยวไม่พร้อมกันจะรอจ่ายเก็บเกี่ยวรอบสุดท้ายก่อน หากจ่ายก่อนเกรงจะเสียโอกาส คืบหน้าล่าสุดโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสอง ยังมีเกษตรกรชาวนาหลายคนที่ปลูกข้าวในพื้นที่นาตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสามนะคะ ยกเว้นภาคใต้ระหว่างวันที่สิบหก มิถุนายนหกสามถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่นั้น หลายคนบ่นว่า ทำไมยังไม่ได้เงินทั้งที่มีแปลงที่เก็บเกี่ยวไปแล้วในรอบหนึ่งและรอบสองขณะที่รอบสามรอที่ประชุมครม.เห็นชอบ หนึ่งธันวาคมงบ สี่จุดแปดแปด หมื่นล้านบาท แหล่งข่าวธกส.เผยกับฐานเศรษฐกิจนะคะ จากกรณีที่มีเกษตรกร ที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิดและแจ้งวันเก็บเกี่ยวข้าวไม่พร้อมกัน ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอาจจะรอบที่หนึ่งเก็บเกี่ยวไปแล้วและในข้าวชนิดที่สอง หรือชนิดที่สามยังไม่เก็บเกี่ยว ธกส.ยังไม่ได้โอนเงินให้เนื่องจากสิทธิ์ที่ได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง จะต้องไม่เกินปริมาณที่รัฐบาลจำกัดจำนวนข้าวในแต่ละชนิดนะคะ โดยในแต่ละชนิดข้าวมีเงื่อนไขกำหนดเพดานด้วยในค่า ในห้าข้าวชนิดได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ยกตัวอย่างชาวนาแจ้งวันเก็บเกี่ยวข้าวรอบที่หนึ่งเป็นข้าวหอมมะลิ มีเพดานที่ สิบสี่ ตัน ส่วนชนิดที่สองเป็นข้าวหอมปทุมธานีมีเพดานที่ ยี่สิบห้า ตัน หากชาวนาเกี่ยวไปแล้วเป็นข้าวหอมปทุมธานี หากธกสจ่ายไปก่อนเกรงว่าชาวนาจะเสียสิทธิ์และเสียโอกาสไป ดังนั้นเมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวรอบสองแล้ว ทางธกสจะมาดูสิทธิ์ ดู ดูราคาประกันว่าข้าวชนิดใดจ่ายส่วนต่างมากที่สุด ก็จะโอนส่วนต่างชนิดนั้นให้กับชาวนา ดังนั้นชาวนาในกลุ่มนี้อดใจรออีกนิดนึง กรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งผลการขึ้นทะเบียน ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง รับทราบผลการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง ณ วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนและจำนวน สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน และเนื้อที่ปลูก หกสิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบจุดแปดสาม ไร่